วิธีเพิ่มชื่อครูผู้สอนแล้วก็วิธีนักเรียนนะคะ ไปที่การจัดการหลักสูตร เลือกปีการศึกษา 67 จัดการหลักสูตร นะคะ เลือกระดับชั้นนะคะ ถ้าเป็นห้องปกติจะอยู่สามัญ ถ้าเป็น Smart Kids จะอยู่ Smart Kids นะคะ แล้วก็เลือกแก้ไข เลือกชั้นที่ตัวเอง สอนชุมนุมนะคะ เลือกชั้นนั้น แล้วก็เลื่อนหารายชื่อชุมนุมของตัวเอง ว่าชื่อชุมนุมอะไรนะคะ ถ้ามันไม่มีปุ่มสีเขียวให้กดเปิดปุ่มสีเขียวนะคะ ในรายชุมนุมนั้น เลื่อนหาให้หมดก่อนนะคะ ถ้าไม่มีค่อยสร้างใหม่ หรือว่าใช้ชื่อชุมนุมที่มันใกล้เคียง แล้วก็เลือกแก้ไขโครงสร้างรายวิชา เพิ่มชื่อครูผู้สอนนะคะ ถ้ามี2คน ก็กดเพิ่มด้านล่างแล้วก็บันทึก จากนั้นกดบันทึกครั้งที่1กดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกลับไปที่เดิมค่ะ แก้ไข จัดการแก้ไข ตอนนี้เราจะมาเพิ่มชื่อนักเรียนที่เรียนกับเรา จัดการข้อมูลเหมือนเดิม แล้วก็ลงทะเบียนรายบุคคล เลือกนักเรียนที่เรียนชมรมกับเราเป็นรายคนนะคะ คลิกเลือกเลย ว่ามีใครบ้างในชั้นนั้น ถ้าเลือกครบแล้วนะคะ ก็เลื่อนลงมาล่างสุดเลย แล้วก็กดบันทึก จากนั้นบันทึกเป็นครั้งที่2 เลื่อนลงมาข้างล่าง
อ้าวตื่นยังก่อน
นะคะ จากนั้นก็ไปเลือกให้ครบทั้งหมดที่เรียนด้วย